เพราะมากเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจที่ท่านชายเล่นดนตรีให้ฟังสดๆแบบนี้
ปกติผมก็ไม่ค่อยจะเล่นดนตรีให้ใครฟังแบบนี้หรอกครับ มีแต่อัดคลิปลง YouTube แค่คนที่พิเศษจริงๆ
ดิฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ท่านชายเห็นว่าดิฉันเป็นคนพิเศษ
วันนี้ผมได้เตรียมของขวัญให้คุณด้วยนะครับ ลองเปิดดูสิครับ
ท่านชายมีเรื่องให้ดิฉันต้องอยากรู้ตลอดเลยนะคะ ฮะ นี่มัน
ดูสีหน้าของคุณแล้ว คุณยุกิไม่ชอบกดปุ่ม subscribe เลยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเพราะมันยุ่งยาก และทำให้คุณขี้เกียจกดหรือครับ
เปล่านะคะ ดิฉันไม่ได้ขี้เกียจนะคะ เพียงแต่ว่าดิฉัน
แค่ไม่ชอบมัน เพราะคุณเป็นพวกที่ชอบดูคลิปใน YouTube แล้วกดดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ท่านชายกำลังพูดเรื่องอะไรคะ ดิฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ความลับมันไม่มีในโลกหรอกคุณยุกิ คุณเคยเป็นเกอิชา ที่เคยผิดหวังในความรัก หยุดตบตาฉันได้แล้วยุกิ เผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา นางปีศาจหิมะ Let it go Let it go Can't hold it back anymore.
ที่ฉันตามดูเพราะฉันชอบรายการของเธอ แต่พอเราได้พบกันทำไมเธอต้องให้ฉันกด subscribe ด้วยล่ะ
เธอไม่ผิดที่ชอบดูรายการฉันหรอก แต่ฉันอยากให้เธอกดปุ่ม subscribe เพราะเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเข้ามาในทาง WoodyTalk Channel เธอจะได้รับอีเมลในการเตือนทันที มันแสดงให้เห็นว่า เธอนั้นคือแฟนตัวจริง
ไม่
กดปุ่ม subscribe เดี๋ยวนี้ กดปุ่ม subscribe เดี๋ยวนี้
ฉันไม่กด กูจะเป็นลมแล้วนะ
ถ้าชอบ WoodyTalk Channel ดูเสร็จแล้ว ต้องกดปุ่ม subscribe เลยครับ กดเลยครับ กดสิครับ